ย้อนไปเมื่อกว่า 40 ปีก่อน ชื่อของเล็กนกใน หนุ่มวัย 34 ปีชาวเมืองเพชรบุรี โด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ เขาได้ร่วมกับพวกก่อเหตุสะเทือนขวัญ บุกไปสังหารกำนันพล ซึ่งเป็นกำนันทรงอิทธิพลคนหนึ่ง ของเมืองเพชรบุรีในขณะนั้นถึงถิ่น การต่อสู้ด้วยอาวุธสงครามและอาวุธร้ายแรง บริเวณทุ่งกว้างบ้านบางกุลาต่อเนื่องบ้านดอนนาลุ่ม ตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองเพชรบุรี ระหว่างเล็กนกในกับฝ่ายสมุนของกำนันพล ดำเนินไปอย่างดุเดือดเลือดพล่าน ยังผลให้มีผู้เสียชีวิตในการปะทะครั้งนี้ถึง7 ศพ เรื่องราวของเล็กนกในจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้ในคลิปครับ จากการเปิดเผยของกำนันไหน หรือนายแก้วเอี่ยมสะอาด อดีตกำนันตำบลนาพันสาม และเป็นหลานชายของเล็กนกใน ได้ย้อนเรื่องราวของผู้เป็นอาให้ฟังว่า เล็กนกในหรือที่ตนเรียกติดปากว่าพี่เล็ก เกิดที่หมู่ที่ 6 ตำบลนาพันสาม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี บิดามารดาชื่อนายเสานางแพ้วนกใน เล็กนกในเป็นบุตรคนที่ 8 ในจำนวนพี่น้อง 12 คน ในจำนวนนี้เป็นหญิง 5 คนชาย 7 คน ในวัยเด็กเล็กนกใน ใช้ชีวิตเหมือนเด็กลูกทุ่งทั่วไป ช่วยพ่อแม่ทำนาเลี้ยงเป็ด ตามพื้นเพอาชีพของชาวบ้านนาพันสาม มีนิสัยโอบอ้อมอารี พูดจาอ่อนหวานมีเหตุผล จริงจังต่องาน พูดอย่างไหนจะต้องทำอย่างนั้น ตามวิสัยของหนุ่มนักเลงเมืองเพชร เล็กนกในเป็นคนรักพี่รักน้องรักพวก เป็นที่รักใคร่ของพ่อแม่และญาติมิตรทั่วไป นอกจากนี้เล็กยังมีพรสวรรค์ด้านเสียงเพลงเป็นพิเศษ ชอบร้องเพลงลูกทุ่งแนวสุรพลสมบัติเจริญ เล็กมักถูกเชิญให้ขึ้นไปร้องเพลงในงานต่างๆ บางครั้งก็ทำหน้าที่เป็นโฆษกประจำงาน เล็กนกในเคยตั้งวงดนตรีเล็กๆชื่อรวมมิตรศิลปิน รับจ้างแสดงในงานต่างๆ กระทั่งอายุย่างเข้า 27 ปี ขณะทำงานในโครงการชลประทานเพชรบุรี วงการเพลงของเล็กกำลังรุ่งโรจน์ แต่กลับต้องพบเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด จากเรื่องเล็กๆเหมือนน้ำผึ้งเพียงหยดเดียว ช่วงที่เล็กนำคณะวงดนตรีไปแสดงที่ตำบลหาดเจ้าสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ได้มีไอ้หนุ่มในหมู่บ้านมาติดพันแต๋ว ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเล็ก และเป็นหางเครื่องอยู่ในวงดนตรีของเล็กด้วย ไอ้หนุ่มคนนั้นติดตามไปชมการแสดงที่หาดเจ้าสำราญ ขณะที่วงดนตรีกำลังแสดงอยู่นั้น เขาได้เขียนจดหมายน้อยไปหาแต๋วบนเวที เมื่อเล็กทราบเรื่องก็ไม่พอใจ รุ่งเช้าได้ไปต่อว่าชายคนนั้นที่บ้าน ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน เป็นเหตุให้พ่อของชายหนุ่มคนนั้นเกิดความไม่พอใจ เดินเข้าไปชกต่อยเล็กจนล้มลง แต่เรื่องไม่จบเพียงเท่านี้ พ่อของชายคนนั้นยังผูกใจเจ็บ ไปหานายผันเอี่ยมสะอาด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลนาพันสามซึ่งเป็นอาของเล็ก เพื่อขอให้จัดการกับเล็กให้เด็ดขาด แต่ผู้ใหญ่ผันปฏิเสธ ทำให้พ่อของชายหนุ่มคนนั้นเกิดความไม่พอใจ และกล่าวอาฆาตว่า หากผู้ใหญ่ไม่จัดการให้ ผมจะจัดการกับไอ้เล็กเอง ก่อนเช้าวันรุ่งขึ้น พ่อของชายหนุ่มได้ไปหากำนันตำบลนาพันสามขอให้ช่วยจัดการกับเล็ก กำนันตำบลนาพันสามไม่พอใจผู้ใหญ่ผันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงตอบตกลงช่วยเหลือโดยทันที และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่ 2 มีนาคม 2512 นายแก้วผู้เล่าเหตุการณ์ขณะนั้นอายุเพียง 11 ปี ผู้ใหญ่ผันนายผ่องหรือน้อยนกใน นายสุนทรหรือพรามกินเหล็กวัย 19 ปี พี่ชายกับหลานชายร่วมสายโลหิตของเล็กกำลังนอนเฝ้าเป็ดไล่ทุ่ง อยู่ที่กลางทุ่งนาบ้านป่าขาด ตำบลท่าแร้งอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ได้มีคนร้ายจำนวน 9 คน ถืออาวุธครบมือมีทั้งปืนสั้นปืนยาว เดินลัดเลาะทุ่งนาหวังเข้ามาถล่มเล็กนกในให้แหลกลาน แต่บังเอิญวันนั้นเล็กไม่ได้อยู่ที่เล้าเป็ด เพราะไปนอนที่บ้านพักชลประทาน ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 2 กิโลเมตร เมื่อไม่เจอเล็ก หนึ่งในกลุ่มคนร้ายได้ตะโกนว่า ในเมื่อไอ้เล็กมันไม่อยู่ ใครตัวดำยิงทิ้งให้หมด หลังสิ้นเสียง คนร้ายกลุ่มนั้นใช้อาวุธปืนระดมยิง นายน้อยและนายสุนทรเสียชีวิตคาที่ จากนั้นกลุ่มคนร้ายได้เรียกผู้ใหญ่ผัน ออกมานั่งคุยที่แคร่ไม้ไผ่อยู่สักพัก ก่อนให้ผู้ใหญ่ผันกับนายแก้วนอนคว่ำหน้าลง มีเสียงปืนดังขึ้น3 นัด ตอนนั้นนายแก้วยังไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ผันถูกยิง พอกลุ่มคนร้ายเดินหายไปท่ามกลางความมืด ก็พบว่าผู้ใหญ่ผันถูกยิงเสียชีวิตแล้ว เมื่อเล็กนกในทราบว่าอา พี่ชายร่วมสายโลหิตและหลานชาย ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมทารุณ เพราะตนเป็นต้นเหตุแต่เพียงผู้เดียว เขาจึงเก็บงำความแค้นไว้ในใจ เล็กสืบรู้ว่าใครบ้างที่ร่วมขบวนการสังหาร บุคคลอันเป็นที่รักของเขาในครั้งนี้ จึงพยายามเดินทางไปร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม จากเจ้าหน้าที่ตำรวจในยุคนั้น เพื่อให้ติดตามจับกุมฆาตกรมาลงโทษตามกบินเมือง ซึ่งก็ไร้ผล อีกไม่กี่ปีต่อมาเล็กต้องสูญเสียพี่ชายอันเป็นที่รักไปอีกหนึ่งคน เมื่อนายผวนนกใน พี่ชายร่วมสายโลหิตถูกนายฉลองบ้านบางทะลุ ยิงเสียชีวิตในงานยกช่อฟ้าวัดโพพระใน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เล็กรู้สึกคับแค้นใจเป็นอย่างมาก ญาติมิตรต้องล้มตายเพราะอริแต่ตัวเองทำอะไรได้ไม่มากนัก ขอความเป็นธรรมจากทางการก็ไม่เป็นผล แถมยังต้องคอยระวังภัยจากการตามล่าสังหารเพื่อปิดปาก จากบุคคลทั้งในวงราชการและจากกลุ่มอิทธิพลเถื่อน ในขณะนั้นเล็กตัดสินใจทิ้งถิ่นฐานบ้านช่อง จำจากพ่อแม่พี่น้องที่เขารัก ไปสมัครเป็นทหารพรานเพื่อรบในประเทศลาว สังกัดกองรบพิเศษ อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของพลโทวิทูลยะสวัสดิ์ แม้วันเวลาจะผ่านไป แต่ในหัวอกของเล็กยังฝังแน่นด้วยความอาฆาตแค้น ขนาดไปรบอยู่ที่ลาว ก็คอยเงี่ยหูฟังข่าวทางบ้านอยู่เสมอ เมื่อครั้งใดที่มีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้าน ก็จะลักลอบขนอาวุธปืน M16 ลูกระเบิดสังหาร อาวุธร้ายแรงชนิดต่างๆมาสะสมไว้เพื่อเตรียมการล้างแค้น จากนั้นไม่นานกำนันเที่ยงถูกยิงเสียชีวิต ที่ถนนลูกรังบ้านนาขลูตำบลนาพันสาม พ่อของชายหนุ่มที่เป็นต้นเรื่อง ถูกยิงตายที่หน้าบ้านพักของตนเอง นายฉลองถูกตามไปยิงเสียชีวิตถึงถิ่นบ้านบางทะลุ และอีกหลายศพที่อยู่ในเป้าสังหารของเล็ก ได้ถูกชำระหนี้แค้นอย่างสาสม เล็กนกในถูกขึ้นบัญชีดำเป็นอาชญากรคนสำคัญ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการตัวอย่างมากในเวลานั้น หลังจากการตามสะสางบัญชีหนี้แค้นแล้ว เล็กได้เตรียมตัวเตรียมใจจะรับกรรมตามกฎหมายบ้านเมือง และตั้งใจว่าวันใดได้รับอิสรภาพ จะอุทิศตนบวชให้พ่อแม่ อาศัยธรรมะเป็นที่พึ่งในชีวิตตราบเท่าอายุขัย แต่แล้วความฝันของเล็กต้องสลายลง เมื่อนายเทียบอำพันทอง ชาวบ้านบางกุลาที่เคยเป็นเพื่อนตีไก่มาด้วยกัน ได้มาขอแรงให้เล็กไปช่วยสังหารกำนันพล กำนันตำบลหาดเจ้าสำราญ เนื่องจากขัดแย้งผลประโยชน์ทางธุรกิจบางอย่าง ความที่เล็กเป็นคนรักเพื่อนจึงตอบตกลงทันที ช่วงสายของวันที่ 4 สิงหาคม 2518 ขณะที่เล็กพร้อมกับพวกอีก 8 คน กำลังดักซุ่มรอสังหารกำนันพล ที่สวนสัตว์บริเวณคลองหัวตาลหมู่ที่ 6 บ้านบางกุลาตำบลหาดเจ้าสำราญ เป็นช่วงที่กำนันพลพร้อมด้วยนายสมโพธ นายชาญอดีตผู้ใหญ่บ้านบางกุลา ผู้เป็นหลานชาย และนายพลอยพร้อมด้วยลูกน้อง 3-4 คน เดินออกมาจากบ้านพัก เพื่อจะไปเอารถยนต์ที่จอดข้างโรงน้ำแข็งริมหาดเจ้าสำราญ เมื่อกลุ่มของกำนันพลเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ เล็กกับพวกได้กระหน่ำยิงกำนันพลและนายสมโพธเสียชีวิตคาที่ นายชาญหลบหนีไปได้ ส่วนนายพลอยกับพวกได้ใช้อาวุธปืนยิงตอบโต้กลุ่มของเล็ก จนมาถึงบริเวณชายทุ่งบ้านหนองตะพุกดอนนาลุ่ม หมู่ที่ 7 ตำบลหาดเจ้าสำราญ เป็นเหตุการณ์ดวลปืนในล่าชีวิตกันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน กำลังเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรี สนที่กำลังกับหน่วยปฏิบัติการในสังกัดตำรวจภูธรเพชรบุรี และตำรวจพลร่มกว่า100 นาย พร้อมขอเฮลิคอปเตอร์ติดปืนกลสนับสนุนเข้ามาปิดล้อม เพื่อจับกุมเล็กกับพวก แต่เล็กไม่ยอมจำนนง่ายๆ แม้ตกอยู่ในวงล้อมของเจ้าหน้าที่ เกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือด ทั้งสองฝ่ายใช้อาวุธสงครามนานาชนิด ทั้ง M79 M72 M16 ยิงตอบโต้กันสนั่นลั่นทุ่ง ขณะที่ตกอยู่ในสภาวะคับขัน เล็กนกในนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อตุ้มพระเกจิอาจารย์วัดห้วยเสือ ที่เล็กให้ความเคารพนับถือ ภาวนาอยู่สักครู่ ได้มีร้อยตำรวจเอกบัญชาปลดอาวุธประจำกาย เดินถือโทรโข่งเข้าไปหาเล็กเพียงคนเดียว เกลี้ยกล่อมให้เล็กกับพวกยอมมอบตัว ถ้ายอมให้ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด เล็กก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด จากนั้นร้อยตำรวจเอกบัญชาได้พูดต่อไปว่า ถ้าจะให้เขาไปหาให้ยิงปืนขึ้นอีกหนึ่งนัด เล็กก็ยิงปืนขึ้นอีกหนึ่งนัด ร้อยตำรวจเอกบัญชาได้เดินเข้าไปหา เล็กยอมวางอาวุธปืนและเดินออกมามอบตัว พร้อมกับก้มกราบเท้าร่ำไห้ระบายความคับแค้นในใจออกมา ร้อยตำรวจเอกบัญชาเกาะไหล่เล็กและพูดทั้งน้ำตาว่า ผมเห็นเล็กถูกรังแกทนไม่ได้เหมือนกัน วันนี้ถ้าเล็กตายผมก็ยอมตายด้วย นายแก้วเล่าว่าถ้าวันนั้นรองบัญชาเข้าไปช้า 20 นาที เล็กต้องถูกยิงถล่มเละอย่างแน่นอน เพราะทางการเตรียมเฮลิคอปเตอร์ติดปืนกลจากหัวหินหนึ่งลำ และกำลังตำรวจพลร่มหนึ่งชุด กะขยี้เล็กกับพวกไม่ให้เหลือซาก แต่เล็กดวงยังไม่ถึงที่ตาย หลังการมอบตัวของเล็กนกใน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่ ยึดอาวุธสงครามร้ายแรงได้จำนวนมาก ทั้งยังพบผู้เสียชีวิตจากการปะทะกันของทั้งสองฝ่าย โดยผู้เสียชีวิตฝ่ายเล็กมีนายเทียบ นายแจ่ม นายมั่น และนายธรรม ส่วนฝ่ายกำนันพลมีกำนันพล นายสมโพธและนายพลอย นอกจากนี้ในเหตุการณ์เดียวกัน ยังมีนายประเสริฐซึ่งเป็นคนขับรถโดยสาร สายเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญ ถูกยิงเสียชีวิตที่คิวรถเมล์กลางตลาดย่านชุมชนในเวลากลางวัน สาเหตุมาจากนายประเสริฐได้พาเล็กกับพวกไปยิงกำนันพล และมีนายเยื้อนกลิ่นนิรันดร์ถูกยิงตายที่บ้านบางกุลาโทษฐานในที่พักพิงกับเล็ก ต่อมาเช้าวันที่ 8 สิงหาคม 2518 เวลาประมาณ 8 นาฬิกา พนักงานสอบสวนสภ.เมืองเพชรบุรี พร้อมด้วยกำลังได้นำตัวของเล็กพร้อมกับนายเปื่อน นายอัมพร นายอเนก นายลาภ นายศักดิ์ รวมทั้งหมด 6 คน ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 26 มีนาคม 2519 เล็กนกในถูกศาลพิพากษาประหารชีวิต ถูกนำตัวไปควบคุมในแดนประหารเรือนจำกลางบางขวาง 8 เดือนต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษาลดโทษให้เหลือจำคุกคนละ 100 ปี ศาลฎีกาตัดสินยืนตามศาลอุทธรณ์ เล็กถูกนำตัวไปขังที่เรือนจำลาดยาวอีก 6 เดือน ก่อนถูกย้ายมาขังที่เรือนจำราชบุรี เล็กนกในชดใช้กรรมในเรือนจำกลางจังหวัดราชบุรีนานกว่า 12 ปี ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวมาเมื่อ วันที่ 25 ธันวาคม 2530 ขณะนั้นมีอายุ 46 ปี ญาติพี่น้องและบรรดาชาวบ้านนับร้อยคน ไปคอยเล็กกับพวกที่หน้าเรือนจำ นำขึ้นรถมุ่งไปยังบ้านนาพันสามทันที หลังพ้นโทษเล็กนกใน ประกาศไม่เป็นมือเป็นเท้าใคร ต่อมาเล็กได้รับเลือกจากชาวบ้านให้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลนาพันสาม แทนนายบ่ายพวงบุภาที่เกษียณอายุราชการ ศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2535 เล็กนกในถูกตามให้ไปช่วยจับผู้ร้าย เล็กพร้อมกับตำรวจจึงรีบเดินทางไป ขณะเดียวกันพลทหารพรทิพย์ก็ถูกเพื่อนหลอกให้ไปพบ ระหว่างที่เดินลัดเลาะทุ่งบ้านนาไส หมู่ที่ 3 ตำบลนาวุ้งอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ก็ได้ประจันหน้ากับคณะของเล็กนกใน ด้วยความที่นายพรทิพย์เคยยิงผู้ใหญ่ที่เล็กเคารพนับถือ และยังเคยมีเรื่องกับพวกรุ่นน้องของเล็ก เล็กจึงชักปืน 11 มม.ยิงนายพรทิพย์ไปจนหมดแม็ก นายพรทิพย์กระโดดหลบข้างคันนา แกล้งร้องโอยออกมาเหมือนโดนยิง เล็กเปลี่ยนแม็กปืนใหม่ หมายจะตามเข้าไปยิงซ้ำ จังหวะนั้นเองพรทิพย์กราด M16 สวนไป กระสุนเจาะเข้าที่กลางหน้าผากของเล็กนกในสิ้นใจตายคาที่ จากนั้นได้เพ่นหลบไปในพงหญ้าท่ามกลางความมืด รุ่งเช้าพันตำรวจเอกพิสิทธิ์คำแน่น ผู้กำกับการสภ.เมืองเพชรบุรี พันตำรวจโทชาวลิตไพลีสารวัตรใหญ่ สั่งระดมตำรวจมือดีจากอำเภอปูพรมค้นหา แต่ไม่พบร่องรอยของนายพรทิพย์แต่อย่างใด ต่อมาวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2549 ตำรวจได้เข้าจับกุมนายพรทิพย์ได้ในเขตพื้นที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพร ก่อนที่จะนำตัวมาสอบสวน โดยนายพรทิพย์ให้การปฏิเสธว่า ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการสังหารเล็กนกใน และขอต่อสู้คดีให้ถึงที่สุด โดยตำรวจได้นำตัวส่งศาลจังหวัดทหารบกดำเนินการ กระทั่งวันที่ 18 ตุลาคม 2549 นายพรทิพย์ได้แหกคุกจากเรือนจำทหารเพชรบุรีหลบหนีไป และนี่คือเรื่องราวของเล็กนกใน ตำนานของลูกผู้ชายและนักเลงเมืองเพชร